แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศค่ะ กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยยังคงเหลือการโอนเงินอีก 2 รายการให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศ และในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ช่วงระยะเวลาในการจ่ายเงิน 2 วันที่ยังคงเหลือในการจ่ายเงิน จะรับไม่เหมือนกัน จะได้ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารและติดตามว่าตัวเองได้รับการโอนเงินอย่างไรรับแบบไหน และที่สำคัญคนที่ถือบัตรคนจนในกลุ่มผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือไม่ แล้วคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์วงเงิน 2 วันนี้ด้วยหรือเปล่า วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ ในเดือนกรกฎาคมนี้ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีก 2 วันทำการสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งวงเงินแรกที่เราจะมาตามก็คือ เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่มีรายได้น้อย แล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 50 บาทถึง 100 บาท ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์นี้เท่านั้นไม่ใช่ทุกคนนะคะ โดยจะเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้นั่นเองค่ะ ซึ่งในรอบนี้จะมีการโอนในวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นี้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ได้ทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ เตรียมเฮกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลย ซึ่งครม.นะคะ จะมีการเริ่มจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพิเศษ 100 บาทถึง 250 บาท รวมเป็น 4 เดือนรวดก็คือ ตั้งแต่เมษายน ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ตามช่วงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 400 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท แล้วก็ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ยินดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ ซึ่งในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ใครที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเบี้ยผู้สูงอายุ ก็จะได้รับวงเงินตรงนี้ทุกคนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ